ฮัลโหล สวัสดีกันทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาบอก ยู จี ซี Limited ฟรีกันด้วยนะคะทุกคน เย้ เราจะมาทำคอนเทนต์แนวนี้บ่อยๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดรายละเอียดของ Limited ฟรีตัวนี้กันเลยค่ะ Limited ฟรีตัวนี้นะคะ เป็นหมวกแก๊ปสีทองดำนั่นเองนะทุกคน ซึ่งสวยมากๆนะคะ ซึ่งเป้าหมายของเขานะคะ ที่จะได้หมวกสีทองนี้ก็คือ มีคนเข้ากลุ่มสมาชิกนะคะ หมื่นห้าพัน คนนั่นเองนะคะ หมื่นห้าพัน คน และตอนนี้นะคะ กลุ่มก็เต็มแล้ว และเขาบอกได้บอกมาว่า เขาจะแจกภายในวันนี้ค่ะ โดยจำนวน หมื่นห้าพัน สต็อกนั่นเองนะคะ หรือว่า หมื่นห้าพัน ชิ้นค่ะ ซึ่งเรายังไม่รู้เวลานะคะ เขาบอกว่าเขาจะแรนดอมเวลาหรือว่าสุ่มเวลานั่นเองค่ะ ก็ให้ทุกคนนะคะลองไปติดตามดูนะคะ ซึ่งเราเองก็ไม่ทราบเวลาที่แท้จริง แนะนำว่าให้ไปติดตาม Twitter ของเขานะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย